กราบสวัสดีสาธุชนคนชอบดูรีวิวช่องขนมทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้มาพบกับรองเท้าแบรนด์โฮเอ็มนะคะ หลายๆคน request เข้ามาเยอะหนักมากแบรนด์นี้ขนมทำคลิปรีวิวหน่อย อะไรอย่างนี้ก็มาแล้วค่ะ จัดให้นะคะ วันนี้มารีวิวแตะนะคะ เอ่อรุ่นนี้นะคะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยอะทุกคน เดี๋ยวขนมจะแกะกล่อง unbox ให้ดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง ก็เปิดกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้นะ มีกระดาษห่อนะคะ ก็เรียบหรูดูแพงนะคะ ใครจะแบบหาซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ใครก็โอเคนะทุกคน นี่นะคะ จะเป็นเหมือนแบบให้ feel แบบ หรูๆอ่ะ เออใส่ได้ทุกวัย แล้วตรงนี้จะเหมือนเข็มขัด ตรงนี้สามารถถอดออกได้นะทุกคน แล้ววัสดุการทำตรงเนี้ยจะเป็นเหล็กนะคะ เออถ้าขนมพูดผิดหรือว่ายังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขนมรีวิวตามความเข้าใจของตัวเองเลย ขนมก็ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ เอ่อตัวตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนหนังอะทุกคนเป็นหนังนะ และด้านในที่สวมเข้าไปก็คือจะเป็นกำมะหยี่นะคะ ให้ feel แบบรู้สึกว่าแบบใส่สบายนะคะ เป็นกำมะหยี่ฟองน้ำแบบหนาๆอย่างเงี้ย เป็นกำมะหยี่ผ้าแบบนิ่มๆอะไรอย่างงี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบบโฮเอ็มเป็นลายเซ็นนะคะ ก็คลาสสิกอะ เออเหมาะสำหรับแบบทุกวัยวัยทำงานใส่เล่นใส่อยู่บ้านผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่หล่ออะไรอย่างเงี้ยคือดูดีเลยสำหรับใครที่มองหารองเท้าแตะนะคะ ดีๆ สักครู่ก็แนะนำแบรนด์โฮเอ็มเลย เอ่อวันนี้นะคะ ขนมก็จะรีวิวง่ายๆ สั้นๆ เลย ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามขนมเข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอ่อใครที่อยากสอบถามอะไรอยากให้ขนมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ แล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกด subscribe ให้ขนมด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแบบง่ายๆสั้นๆเลย เดี๋ยวถ้าขนมมีเวลาขนมจะมาทำพวกเสื้อพวกกางเกงให้ดูหลายๆรุ่นนะ เพราะว่าหลังจากที่เราแบบรีวิวเสื้อกันมาเยอะแล้ว มันก็แบบเริ่มตันๆแล้วเนาะ ก็หารีวิวไปเรื่อยอะค่ะ ก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกด subscribe ด้วยละกัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย